บริษัท CP Foton Sales จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถบรรทุกและรถบัสแบรนด์ CP Foton แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เตรียมรับลูกสานต่อความเชื่อมั่นแบรนด์โฟตอนจากยุโรปสู่ไทย ตอกย้ำแบรนด์ DNA ที่มุ่งเน้นการเป็น The Future of Truck ที่โดดเด่นในด้านผู้นำแห่งนวัตกรรมยานยนต์ขนส่งไฟฟ้าชั้นนำ มั่นใจว่าไทยพร้อมเปิดรับสังคมพลังงานสะอาดในภาคขนส่งได้ในไม่ช้า นายกฤษณะ เศรษฐรางกูล กรรมการผู้จัดการบริษัท CP Foton Sales จำกัดเผยว่า ข่าวความสำเร็จในการขยายความร่วมมือระหว่างพันธมิตรทางยุโรปและโฟตอนมอเตอร์กรุ๊ปครั้งนี้ นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ส่งผลถึงผู้ประกอบการธุรกิจขนส่งทั่วโลก เนื่องจากจะเป็นการเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้แก่กลุ่มผู้ลงทุนต่างชาติในการลงทุนภาคอุตสาหกรรมแล้วสำหรับในประเทศไทยนั้นยังเป็นการตอกย้ำมาตรฐานแห่งความเป็นผู้นำด้านคุณภาพผลิตภัณฑ์ระดับ Best in Class ที่หลายประเทศในทวีปยุโรปให้การยอมรับได้เป็นอย่างดี โดยในปีนี้ CP Foton กำลังเร่งส่งมอบรถบรรทุกไฟฟ้ารวม 3 รุ่น ได้แก่รถบรรทุก 4 ล้อ ขนาดเล็กคุ้มค่าไม่ติดเวลาขนส่งได้ตลอด 24 ชั่วโมง รถบรรทุก 6 ล้อขนาดกลาง ตอบโจทย์ธุรกิจ ตอกย้ำภาพลักษณ์อย่างผู้นำ และรถหัวลาก 10 ล้อ น้ำหนักรวมบรรทุก 50.5 ตัน ตอบโจทย์การใช้งานอย่างชาญฉลาด ด้วยการรองรับการ swap แบตเตอรี่ได้ เพราะมีแผนเซ็นสัญญา ซื้อขายรถบรรทุกไฟฟ้าแก่กลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจล็อตใหญ่ ที่อยู่ในระหว่างการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อีกหลายเจ้า โดยเฉพาะของหน่วยงานราชการทั้งในกรุงเทพและส่วนอื่นๆ สำหรับงานด้านบริการหลังการขายก็ยังเป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งปัจจุบันเรามีผู้แทนจำหน่ายพร้อมให้บริการลูกค้า ครอบคลุมทั่วประเทศถึง 23 แห่ง และผลักดันให้มีเพิ่มขึ้นอีกถึง 30 แห่งทั่วประเทศในเร็วๆนี้ ทั้งนี้แบรนด์โฟตอนเป็นที่จับตามองของผู้ประกอบธุรกิจขนส่งในยุโรปอย่างกว้างขวาง หลังจากนำรถบรรทุกพลังงานไฟฟ้า 100% ที่พัฒนาขึ้นสำหรับตลาดยุโรป ร่วมจัดแสดงในงาน Green Logistics Expo 2022 ในเมืองปาโดวาประเทศอิตาลี เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ต่อเนื่องจากที่เคยได้เปิดตัวรถบรรทุกพลังงานไฟฟ้า 100% รวม 2 รุ่น ในงานนิทรรศการ IFAT ในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี ซึ่งถือเป็นการเปิดประตูสู่ตลาดพลังงานรถบรรทุกไฟฟ้าในยุโรปเป็นที่เรียบร้อย ในด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์แบรนด์โฟตอน ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพผลิตภัณฑ์ขั้นสูง หรือ WVTA ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากลว่า เป็นหนึ่งในระบบการรองรับที่มีคุณค่ามากที่สุดในโลก ส่งผลให้สามารถจัดจำหน่ายได้ทั่วสหภาพยุโรป โดยไม่จำเป็นต้องทำการทดสอบใดๆเพิ่มเติม ครอบคลุมทุกลายผลิตภัณฑ์ ทั้งรถบรรทุกไฟฟ้า รถตู้และรถโดยสาร ซึ่งยานยนต์ที่ได้รับการรับรองจาก WVTA นี้จะสามารถจัดจำหน่ายได้ในประเทศต่างๆ เช่นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และสิงคโปร์ได้อีกด้วย ยิ่งกว่านั้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา บริษัทโฟตอนกรุงปักกิ่ง ได้ลงนามขยายความร่วมมือกับบริษัทพันธมิตรในยุโรป เพื่อพัฒนายานพาหนะขนส่งสินค้าพลังงานไฟฟ้าขนาดเล็กรุ่นใหม่ โดยข้อตกลงนี้เกิดขึ้นจากแผนพัฒนายานยนต์ขนส่งพลังงานไฟฟ้าที่มีอยู่เดิมตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2560 โดยมุ่งเน้นการพัฒนาและการผลิตยานยนต์พาหนะขนส่งสินค้าขนาดเล็กรุ่นใหม่ๆ ผ่านแพลตฟอร์มผลิตภัณฑ์มินิทรัคของโฟตอน สอดคล้องตามนโยบายของสหภาพยุโรปที่จะลดการใช้ยานยนต์ใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปตั้งแต่ปี 2035 เป็นต้นไป โดยคาดการณ์ระยะเวลาจัดทำเอกสารความร่วมมือให้แล้วเสร็จภายในฤดูใบไม้ผลิปี 2023 นี้